ขอเชิญไรอันครับ วันนี้เป็นงานแก้บนของคุณยายครับ โดนแซวแล้วฮะ ไรอันกอดอีกสัก50 นาทีได้ไหมฮะ <laughs> อยู่อย่างนี้เรื่อยๆเลย นะ ปีหน้าพามาใหม่นะครับเขาบอกมาฮะ ได้ค่ะ <laughs> เอาเดือนหน้าเลยเหรอฮะ <laughs> ครับขอเชิญคุณตาบรรจงครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณยายก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ขอเชิญครับ คุณยายบอกเดือนหน้าได้เลยได้เลย รอเลยฮะไม่ต้องกลับนะอยู่แถวนี้เลยนะฮะใครอยู่กรุงเทพอ่ะ ปรบมือดังๆเลยครับ เร็วๆนี้จะได้ดูอีก ครับ ขอเชิญคุณเบียร์กับคุณเอื้อมครับบนเวทีครับ ยายอยู่บนนี้เลยครับคุณยายอยู่ก่อนขอเชิญคุณเบียร์คุณเอื้อมครับ
โอ้ยหล่อจังเลยวะ เวทีอย่างนี้ถึงจะดีโอ้โหไปดูเวทีอื่นไฟมันโอ้โห มองไม่เห็นหน้าตาเลยก็เราจะเวียนหัวตาย จริงอย่างเงี้ยดีที่สุด
ครับ ครับ ขอแม่เดี่ยวบ้างครับ คุณลูกหลบไปคุณแม่ขอเดี่ยว ลงเลยลงเวทีเลย ครับแล้วก็นายกพันนีพร้อมคณะครับนายกพันนีพร้อมคณะครับอันนี้เป็นทางนายกของ
สวัสดีครับ ได้เลยครับ
นะครับ ในพื้นที่ฮะ เชิญใครไหมครับกำนันมาด้วยไหมฮะ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักครู่ร้องเพลงต่อนะครับยังไม่จบนะจะกลับมาแล้วเหรอครับ ยังใช่ไหม
ยังไม่ได้ใส่พวงมาลัยเลย
ยังไม่ได้ใส่พวงมาลัยให้ผมก็ได้ <laughs> เอาเที่ยงคืน หลานๆคุณยายรอต่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายหมู่ก็เดี๋ยวร้องเพลงต่อแล้วนะครับเดี๋ยวหลานๆคุณยายต่อเลย
ดีนะว่ามันมี
ครับ
ถึงขั้นรองเท้าหลุดเลยทีเดียว
ครับ <laughs>
อ่า โอเค
ฮะ ถามแต่ว่าถามแล้วตอบได้หมดเลยฮะ ถามข้อมูลไรอันนี่ตอบได้หมดเลยใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้โหพยักหน้าเลย ในนี้นายกพันนีครับ ครับหลานๆคุณยายครับเชิญครับ หลานๆเชิญครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรวมแล้วก็ร้องเพลงต่อแล้ว ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปหาครับโอเค
ได้ครับ